บุญบั้งไฟเป็นประเพณีความเชื่อดั้งเดิมของชาวอีสานที่สืบต่อกันมาอย่างยาวนานนะครับ วันนี้ผู้ผลิตสื่อภาคพลเมืองจะพาไปที่อำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญ ที่นั่นยังคงมีการจัดงานบุญบั้งไฟตามความเชื่อ เพื่อขอฝนจากพญาแถนในฤดูทำนาที่จะมาถึงครับ
มันมีความเชื่อมานะคนอีสานนี่ต้องมีฮีต12คอง14คือตลอด12เดือนนี่ต้องมีบุญตั้งแต่เดือน6นี่ก็ต้องบุญบั้งไฟแต่ก่อนน่ะเพราะว่าเฮ็ดบั้งไฟนี่ถวยพญาแถน เพื่อว่าให้พญาแถนนั่น เฮ็ดฝนลงมาตกใส่ไร่นาพี่น้องให้ได้ทำไร่ทำนาถูกต้องตามฤดูกาล แต่ก่อนเขาเล่นบั้งไฟขนาดความยาว80เซนความกว้างผ่าศูนย์กลางประมาณ2นิ้วครึ่งต่อมาก็มีไฟขนาดเมตร20ผ่าศูนย์กลาง3นิ้วนี่เขาเอิ้นบั้งไฟหมื่นบั้งไฟหมื่นนี่หมายความว่าบั้งไฟ12กิโลคล้ายๆกับเขาเจ้าสั่งเข้าขาย12กิโลต่อหมื่นนี่ต่อมาซุมื้อนี่มีใส่ท่อ5นิ้ว5นิ้วกับ6นิ้วนี่เขาเอิ้นเป็นบั้งไฟแสนทั้งนักเข้าบาดนี่ก็เป็นล้านเลยแบบมีบั้งไฟล้านบาดนี่ใส่ท่อ10นิ้วความยาวก็5-6เมตร ใหญ่ขึ้นไปอีกน้อยใส่ท่อ10ท่อ12นิ้วเขาเจ้าเอิ้นบั้งไฟกือบาดนี้ เฮ็ดมาแต่ก่อนแต่เก่านั่นมันเอาเหล้าไม้เหล้าไม้ไผ่นี่ได้เฮ็ด ก็มีความยาวความสั้นบั้งน้อยบั้งใหญ่เฮ็ดแต่ก่อนเขาเจ้าก็เองามเด้บั้งไฟก็มีสร้างเฮ็ดบั้งไฟแล้วก็สร้างตัดกระดาษ แบบว่าติดรูปงามสวยแล้วก็ก่อนสิจุดบั้งไฟก็มีมือแห่คือทุกมื้อนี่แหละ แห่ไฟก็เอาไฟออกไปแห่เป็นขบวนก็ไฟ นี่บั้งไฟเองามไปแห่กัน พอมือรุ่นมากก็จุด กะสิโดยบังเอิญกับว่าจักเอาบุญไฟปั๊บนี่วันมือรุ่นมานี่ฝนตกก็มีแต่อันที่จริงนี่มันจะตกอยู่แล้วก็บ่จักเพราะว่าจะเรื่องบังเอิญหรืออาจจะเป็นความเชื่อของ คนโบราณสมัยเก่าก็ว่าได้ แต่ว่าเขาเจ้าก็ยังเชื่ออยู่